สูงนะระวังนะ อันนู้นวีซ่าคงจะขึ้นไม่ไหว ตกเหรอ ไปได้ไหม ไปได้ไหม จับไว้นะ ต้องให้มามิช่วยไหม ไปได้ไหมล่ะ ไหวไหม ไปอีกนิดนึงจะถึงแล้วไปแล้ว <laughs> ได้ไหม ให้มามิช่วยแล้วเหรอ อ่ะมามิจับให้ ไปอึ๊บ ไปเดิน เดิน จับไว้ สะพานมันไหวนะ มันสั่น จะจับดีๆไปเดินไปเร็ว ต้องมามีต้องช่วยไหม ไปเดี๋ยววิซ่าลงอันนี้ก็พอมั้ง อันนี้ก็สูงแล้วนะ อันนี้วิซ่าไม่ไหวละสูงมาก ไป ถ้ามันมิลงไปด้วยมันจะ สั่น <laughs> เห็นปะอย่าก็มามีบอกว่าถ้ามามีเดินไปด้วยมันจะสั่น <laughs> ไหวไหม คาเลยเหรอ ระวังหัวนะ ลงไหวไหม สูงนะวิซ่า โอ้หวาดเสียว มามีหวาดเสียวเลย ดีๆนะ อ่ะ อุ้ยวิซ่าเบรกทำไมล่ะ <laughs> ไหวไหม พอแล้วมั้งไปเล่นอันเล็กๆเถอะ ไม่พอฮะ พอได้แล้วมั้ง วีซ่า ไปรุชแล้ว
Oh ja, ich muss noch.
ขึ้นทางนี้วีซ่าขึ้นเชือกนี่ เนี่ย ขึ้นได้ไหม ให้หมามิช่วยไหม ไหนแล้ววีซ่าอยู่ไหน เอาเลย วิซ่าจะนั่งอันไหน อันนี้ไหม เอาแบบของเด็ก เอาแบบนี้เหรอเช้าคือเดี๋ยวเช้าคือ ขึ้นไหม ขึ้น <laughs> Bitte หรือยัง Bitte Bitte สนุกไหมคะ เอาอีกไหม อ่ะ one two three <laughs> นกมา หนึ่งสองสาม <laughs> กลัวเหรอ วิซ่ากลัว Bitte ยัง Bitte มาม่าอะไรล่ะลงจะลงไหม ลงไหมคะ ลงหรือเปล่าล่ะ